สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนอาวิธีการเติมเงินนะครับผมหรือว่าเติม point เข้าไปนะครับผมในเว็บไซต์ PB-Eazyshop นะครับผมเพื่อซื้อไอเทม CODE ในนี้นะครับ ซึ่งผมตอนนี้ผมล็อกอินเข้ามาแล้ว ตอนนี้ point ผมมี สองร้อยยี่สิบ ก็คือมันขาดอีก สามสิบ กว่า point ผมจะเติม เงินเข้าไปด้วยบัตร True Money นะครับ เป็นบัตรเงินสด True Money ผมซื้อบัตรมาแล้วไง ราคา ห้าสิบ บาท จะเป็นบัตร True จะโดนหัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ห้าสิบ บาทผมก็โดนหักไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลบ ห้าสิบ บาทก็โดนลบไป แปด บาทก็ได้แค่ สี่สิบสอง บาทนะครับ เก้าสิบ บาทได้เจ็ดสิบหกดูตามนี้เลย นะครับ ผมก็จะเติม ห้าสิบ บาทนะครับผมหากกลัวถูกหักค่าบริการตัดบัตรให้ให้ลูกค้านะครับ ให้ถ้าใครกลัวก็ ให้เติมผ่านวิธีโอนธนาคารหรือ wallet นะครับ จะได้จำนวนเต็มเลยไม่ต้องมาโดนหัก อ่าเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ด้วยการเสียแบบ True เพราะว่า True มันโดนหักเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะทดลองเติมอ่าบัตรเข้าไปเลย ห้าสิบ บาทนะครับผมเพราะว่าผมซื้อบัตรมาแล้ว ครับผมก็เอาเลยแล้วกัน ครับผม ก็เติมตังเข้าไปเลย ห้าสิบ บาท เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับผม ทางระบบกำลังตรวจสอบบัตรอยู่ ได้แล้วครับผมก็ เติมเงินสำเร็จแล้ว ห้าสิบ บาทครับ ก็หลังจากนั้นก็กด refresh ตรงนี้หรือกด เอฟ ห้า ครับผม ปั๊บ point ผมก็มี สองร้อยหกสิบสอง แล้ว ผมก็สามารถซื้อ CODE ได้แล้วเนี่ย อันละ สองร้อยห้าสิบ บาท ครับผมเพียงแค่นี้ก็ สามารถซื้อ CODE ได้แล้วสำหรับเว็บ PB-Eazyshop นะครับผมก็ง่ายๆนะครับสำหรับการเติมเงินสะดวกแล้วก็ปลอดภัยนะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งเว็บไซต์นะครับผมสำหรับใครที่หาซื้อ CODE หรือ ไอ ที ไอ ดี PB นะครับผมสวัสดีครับ